ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีความเชื่อมั่นและก็มั่นใจว่าประเทศไทยเนี่ยครับเป็นพันธมิตรทางเศรษฐกิจมายาวนาน แล้วก็ที่ผ่านมาก็เป็นประโยชน์กับทั้งสองฝ่าย เราจะรับ feedback ที่ได้วันนี้นะครับ กลับไป จัดทำข้อเสนอใหม่เพิ่มเติมนะครับ เพื่อประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ผมขอยืนยันอีกครั้งนะครับว่าจุดยืนของคณะทำงานหรือของพวกเราเนี่ยนะครับ คือข้อตกลงที่เมื่อตกลงแล้วเป็นข้อตกลงที่ปฏิบัติได้ ยั่งยืน แล้วก็เป็นข้อตกลงที่ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย หรือที่เราพูดว่า win-win solution นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็
쿠알라룸푸르
สำหรับประเทศไทยแล้วผมถือว่าเป็นการ
대한항공 671 편의 탑승이 시작되었으니
พบกันอย่างเป็นทางการ ในระดับนโยบาย
승객
นะครับ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
249번 탑승구로 이동해 주시기 바랍니다.
คนแรกเลยนะครับที่ผมได้พบก็คือท่านทูตเกียร์
감사합니다.
หรือท่านทูตการค้านะครับ ซึ่งเป็นผู้บริหาร ระดับสูงสุด
May I have your attention, please?
ของสำนักงานผู้แทนการค้าของสหรัฐ
This is a boarding call for Korean Air Flight
แล้วก็ได้มีโอกาสพบอีกท่านหนึ่งครับ คือรัฐมนตรี
671 bound for Kuala Lumpur.
ช่วยว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกา
Please proceed promptly
นะครับ แล้วได้ พบระดับ
to gate number
ผู้ปฏิบัติและก็ระดับนโยบายทั้งสองท่าน
249
นะครับนอกจากนั้นก็จะทำให้เราเข้าใจแนวคิดของผู้บริหารสูงนะครับ
to board your
ในระหว่างที่มีการเจรจาและพูดคุยกันมากขึ้นว่า ลึกๆแล้วนะครับว่า ต้องการในสิ่งใด นอกเหนือจากที่เราเข้าใจนะครับ เพื่อจะนำไปประกอบการระดับการทำงานและเจรจาในระดับเทคนิคต่อไป